ก็สวัสดีทุกคนเอ้ยไม่ใช่เอาใหม่ ก็สวัสดีคนดูด้วยนะครับ เสียงเบาไปหน่อย และวันนี้ อาจจะมาเล่นเกม Eyes นะครับนะ มันเกม horror นะครับ ถ้า ที่ผม ส่งไว้ที่ YouTube นะครับ ให้คุณดูเล่นให้ผม นะ นะครับนะ แล้วโมจิก็บอกเล่นเลยกดเย็ดไปแล้วนะครับไป เล่นกัน ข้ามไปเลยครับขี้เกียจรอ เอาละ เก็บถุงเงินไม่ใช่ถุงเงินนะเก็บถุงนี้ครับ พูดเล่น มีหนังสือด้วย หนังสืออะไรอ่านไม่ออกอ่านไม่เป็น นะครับนะ เก็บอามาด้วย ยังไงผมก็เล่นไม่ผ่านนะคนดูนะ นี่แล้วผมเล่นไปนิดเดียว ผมตายเลยครับ ไม่ใช่ห้องนี้ห้องเคยมาเมื่อกี้ คนดูน่าจะเพิ่งกลับมาจากโรงเรียนนี่แหละ เพชรบูรณ์ตึงๆ มาแล้วไอ้หัวยากะโหลกปากนะ โอ้ คิดว่าแก หนีกูได้เหรอ กระสือบอกนะ อย่าเพิ่งมานะ ไม่มีเข้ามา กระสือก็บอก เดี๋ยวมึงคอลอยด้วยเหอะ ไม่นั้นฉันจะฆ่ามึงแน่ นั่น คิดว่ามึงรอดไปได้เหรอ เดี๋ยวมึงโดนกระทืบ โอเคมันอยู่ข้างบนนะครับ โอ้ตกใจ กูไม่กล้ามาเพราะเป็นอย่างเงี้ย ห้องใต้ดินเนี่ย คนดูนะ คนดูต้องให้กำลังใจให้ผมด้วยนะ เวลาทำคลิป นั่น เล่นแบบโคมิวิชีนะ รู้จักโคมิวิชีไหมใน YouTube อะ ดูตอนเด็กๆเลยนะ เอาว่ะ อย่าบอกนะมันมาจริง เสียงกูได้เสียง อย่าพึ่ง อย่าพึ่ง ชิบหายละ โอ้ย กูเสียวเว้ย อยู่ไหนวะ อย่าเพิ่งไปสนใจมัน มันมาตอนไหนวะ มองซ้ายมองขวาก่อน วิ่ง วิ่งดิ โอ้โห ไอ้ห่า กูเสียว อย่า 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 เฮ้ย มันเข้ามาได้ไงวะ ไม่เป็นไร ไอ้ห่า แล้วมันเข้ามาไม่ได้ กูแอบดูมัน
Oh, food.
ฮะ กูมีโฆษณาขั้นเทพเลยไอ้น้อง ฮะ กูมีโฆษณาเทพใหม่เว้ยไอ้น้อง ไม่สนใจครับ จะพูดมาก โอเค กระสือเอ้ย ฉลาดกูอีกนั่นน่ะ อุ้ย เสียวเว้ย น้องๆ โอเค มองซ้ายมองขวาด้วย ยานี่ไปทำอะไรวะ กดได้ด้วย กดไม่ได้ เอา กดได้ กูก็ไม่กล้าเปิด มันมาอะไรแบบนี้ คนดูช่วยผมหน่อย โอ้โหย ควยนะครับนะ แม่งจะไม่ให้ผมผ่าน โอเค คนดู มีรหัสไหม ไม่มีอ่ะ จ๊ะเอ๋มึงอย่าเพิ่งมาจ๊ะเอ๋ตัวเองยังไม่มายังไม่มา เผลอไปกดกิ่งไปกี้ตัดฉากเลย กลัวคนดูรอนานไม่ใช่เหรอ เหลือ2ถุงแล้วโอเค ไป ออกจากที่นี่ ที่นี่อะไรไม่รู้ มันอยู่ข้างบนว่ะ อย่าเพิ่งมานะไอ้สือ แล้วพี่โอ้ย มันอยู่ชั้น2นะคนดู ชั้นบนอีกแหละ โว้ยไอ้ศาสนาคริสต์อีก โอ้ กูตายแน่ กูตายแน่คนดู เนี่ย หมดละอายกู โว้ยเนาะ ชอบมาห้องไหนก็เป็นแบบเนี้ย ไม่ นั่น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 กูว่าแล้ว ไม่น่ากดตายเลยขอโทษ คุณดู มันชอบมาขึ้นไปขึ้นมานะคนดูนะ มันไปตรงนู้นโอเค ไอ้จ๋ามึงอย่าขึ้นมานะ ไปแล้ว ไอ้จ๋ากู โอ้ คุณดู โอ้ คนดูผมรอดแล้วคนดู คิดว่าผมเล่นเก่งไหมคนดูนะ เล่นเก่งไปครั้งเดียวแต่แม่งตายตลอด นะคนดูนะ ก็ โอ้ ได้ 10 เหรียญด้วย 10 เหรียญนี่จะไปซื้อไอ้นี่ได้นะไม่ไปซื้อผี โฆษณาเยอะชิบหาย โอเคครับ สำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้แหละ ผมไม่มีอะไรทำ เปล่าพูดเล่นนะ ก็สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย ไอ้นี่ก็บอก เฮ้ย มึงรอดไปได้นะมึง มึงตายแน่ กูบอกไว้ก่อน